โสรยา เห็นใจวอลเลย์บอลหญิงไทย แพ้ เกาหลีใต้ เข้าใจดีนุกนิก รู้สึกอย่างไร โสรยาพรหมล่าเห็นใจวอลเลย์บอลหญิงไทย แพ้ เกาหลีใต้ ครั้งแรกรอบสามปีเข้าใจดีนุกนิก รู้สึกอย่างไร วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลชาติลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ หนึ่ง นัดที่ สี่ ทีมชาติไทยที่นำมาโดย โค้ชยะ ณัฐพล ศรีสมุทรทรนาคแพ้เกาหลีใต้ หนึ่งถึงสาม เซต สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบหกถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า ประชัย สี่ นัดรวดหล่นรั้งอันดับ สิบสี่ ของโลกเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ คะแนน ล่าสุด โสรยาพรหมล่า มือเซตวอลเลย์หญิงไทยออกมาแสดงความเห็นใจทีมสาวไทยโดยเฉพาะ นุกนิก ณัฐนิชาใจแสนเซตเตอร์ดาวรุ่งที่ต้องยืนตัวจริงทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรก โสรยากล่าวว่าตื่นเช้ามาเห็นผลการแข่งขันวอลเลย์บอลแล้วไทยแพ้เกาหลีใต้ หนึ่งถึงสาม เซตเราไม่ได้แพ้เกาหลีมานานแล้วส่วนตัวคิดว่าเพราะว่ามือเซตมือหนึ่งของเราเจ็บขวัญและกำลังใจของเพื่อนในทีมก็ต้องมีเสียบ้างเป็นธรรมดาเราเป็นมือเซตมือสองเหมือนกันรู้ดีเขารู้สึกยังไงการที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นพอเล่นในเวทีระดับโลกความกดดันน่ะมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่แพ้เกาหลีมานานแล้วมันก็ยิ่งกดดันไหนจะเป็นตัวเซตหน้าใหม่ด้วยก็ต้องกดดันเป็นพันเปอร์เซ็นต์ อารมณ์เดียวกับซีเกมเลยตัวเซตมือหนึ่งเจ็บแล้วเราไม่ได้เล่นในระดับนานาชาติมาหลายปีมากแล้วเราต้องไปเล่นนัดชิงเราไม่แพ้เวียดนามมาเป็นสิบสิบปีถ้าเราแพ้ตอนนั้นก็เหมือนการเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เพราะถ้าแพ้คนไทยทั้งประเทศคงด่าก็คงขุดหลุมฝังตัวเองไปเลย ขนาดตอนนั้นชนะคนไทยก็ยังด่าเยอะมากๆและคิดดูถ้าแพ้จะด่าขนาดไหนเห็นใจเขาเพราะว่าน้องเพิ่งขึ้นมาเล่นเวทีระดับโลกก็ยังไม่มีประสบการณ์แบบความกดดันระดับนี้น้องก็ทำดีที่สุดแล้วแหละก็อยากให้กำลังใจทุกคนก็เห็นแล้วว่าทุกคนด่าเยอะแต่ก็อยากให้คนเผื่อใจนิดนึงทุกคนเหนื่อยนะต้องซ้อมหนักมากต้องเสียสละเวลาตลอดทั้งชีวิตเพื่อซ้อมก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจนักกีฬากัน เห็นเหตุการณ์นี้เห็นแล้วยังคิดว่าถ้าเป็นเรานะตอนนั้นที่ซีเกมอนาคตก็คือต้องเลิกเล่นไปแล้วเพราะว่าคนเรามันแบกความกดดันมันคิดได้หลายอย่างเห็นค่ะเห็นคอมเมนต์ก็รู้สึกเห็นใจอยากให้ทุกคนให้กำลังใจทีมไทยเยอะๆนะคะ